ตอนนี้นะคะเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะอบเชยก็เริ่มเปิดเพลงแล้วเฮ้ย แม่งโคตรน่ากลัว เราไปนอนกันเลยนะคะ นอนพื้น สวัสดีค่ะพบกับช่องอบเชย Channel ทุกคนบอกตามตรงเลยนะว่าอบเชยอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยอบเชยเบื่อมากนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าอบเชยเบื่ออะไร เดี๋ยวจะมาหาคำตอบกัน เอาให้ดูก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ย ในอพาร์ตเมนต์ของอบเชยเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานุ่มๆที่นอนนุ่มระดับ10ดาวไปเลยนะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องซักผ้า เครื่องล้างจานนะคะ หรือว่า อะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วมันทำให้อบเชยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยโอ้โหแม่ง ตื่นเต้นน้อยลงอ่ะ มันไม่มีอะไรท้าทายเลยอ่ะอยู่ที่เนี่ย คือมันต้องมีอะไรท้าทายกว่านี้สิเว้ย นอนพื้น1คืนนะคะ เพราะแล้วในภารกิจนะคะอบเชยมี challenge ให้ตัวเองนะคะ มี3 challenge นะคะ challenge แรกนะคะ เราจะโทรวิดีโอคอลไปหาเพื่อนนะคะ แล้วจะถามความคิดเห็นเขาว่า เขาคิดยังไงกับ challenge นี้นะ คิดว่าอบเชยจะทำได้หรือเปล่านะคะ หวังว่า เพื่อน จะรับสายนะคะ เพราะว่าเวลาที่ไทยตอนนี้คือห่างกันมากนะคะ ที่ไทยน่าจะเร็วกว่าที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะคะ ที่นั่นน่าจะประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนภารกิจที่2นะคะ อบเชยจะ ย้อนฟังเพลงฮิตนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าเขาจะมา reaction เพลงนะคะ แต่ว่าเป็นเพลงที่อบเชยชอบฟังเมื่อ 7-10 ปีก่อนนะคะ มาดูกันว่าอบเชยชอบฟังเพลงไหนนะคะ แล้วเราจะ dance ไปด้วยกันนอนเลย อบเชยจะ ฟังเพลงนะคะ เพลงนี้มันเพราะมาก คือเพราะว่ามันไม่ใช่เพลงธรรมดาไง มันเป็นเพลงสาวผีหลอนๆค่ะ อบเชยจะนอนฟังเพลงสาวผีหลอนๆนะคะ แล้วก็ จะนอนนะคะ นอนกับเพลงสาวผีหลอนๆนะคะ จะดูกันว่าเพลงนี้มันจะทำให้อบเชยยกเลิกภารกิจหรือเปล่านะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เฮ้อบเชยก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะนอน อบเชยคาดว่าน่าจะต้องทำความสะอาดพื้นก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเศษผมแล้วก็ฝุ่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปทำความสะอาดกันสั้นๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอสัมผัสพื้นแข็งๆนะคะ หลังจาก 7-8 ปีนะที่ยังไม่ได้สัมผัสพื้นแข็งๆแบบนี้ เอาลองกันเลย คนแรกจะโทรหาใครดีนะเดี๋ยวมาดูว่าใครกำลัง on Facebook บ้างนะคะตอนนี้โอ้ เอาโทรหาพี่เดือนดีกว่า พี่เดือนนะคะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะแต่ว่าได้สามีเป็นคนสวิตเหมือนกันเราไม่ได้คุยกันนานมากเดี๋ยวจะลองโทรไปหาแกดูนะคะแกคงจะแปลกใจน่าดูเลยเดี๋ยวเราจะบอกแกว่าเราทำ challenge บางอย่างนะจะดูว่าแกจะคิดยังไงแกคงจะแปลกใจเลยเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพี่เดือนสบายดีไหมไม่ได้เจอกันนานเลย
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
อยู่ นี่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ประเทศเดียวกันแต่ว่า มีโอกาสได้เจอกันน้อยมากนะคะ วันนี้อบเชยจะมาทำ challenge นอนบนพื้นแบบแข็งๆเลยเหมือนที่เราเคยนอนกันที่บ้านเลยที่บุรีรัมย์เลย พี่เดือนคิดว่าอบเชยจะนอนได้ไหม คืนนี้เนี่ย
นอนได้
ทำไมพี่เดือนถึงคิดว่าอบเชยนอนได้
ใช่ เราไม่ได้อยู่แล้วหรอก เราเคยนอนมาตั้งแต่เด็กๆแค่คืนเดียวเนี่ยไม่ยากหรอก
คืนเดียวไม่ยากนะพี่เดือนคิดว่าอบเชยทำได้นะ
ทำได้ทำได้อยู่แล้ว
ทำได้ แล้วพี่เดือนทำแบบนี้ทำได้แน่นอนโอเค
ทำได้แน่นอน
นี้นะเป็นเพื่อนสาวของอบเชยเองมันชื่อว่า ยูยี่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะออนหรือเปล่านะคะเมื่อกี้เห็นมันออนสีเขียวๆแล้วมันก็หายไปเลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะรับสายอบเชยไหม ยังอีกยังไม่รับอีก ออนอยู่เลย
One eternity later.
ยูยี่ไม่รับสายอบเชยอ่ะ จะรออะไรคะก็โทรหาคนต่อไปสิคะ ภารกิจแรกอบเชยทำไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าที่เมืองไทยตอนนี้น่าจะประมาณตี 3ตี 4ดึกมากๆนะคะเลยไม่มีคนออนวันนี้แค่หนึ่งคนแค่นั้นนะคะจริงๆส่วนเพื่อนที่เหลือก็ไม่มีคนรับเลยค่ะ Reaction เพลงนะคะเมื่อ 7-10 ปีก่อนนะคะว่าอบเชยฟังเพลงอะไรเดี๋ยวไปฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะแล้วเราจะไปแดนด้วยกันนะคะ เพลงนี้เป็นเพลง Animal นะคะจาก DJ Martin Garrix นะคะเพลงนะเป็นเพลงที่อบเชยเคยเปิดใจนะลองฟังเพลง Electro เป็นครั้งแรกนะคะเป็นสายแดนนะคะมาตั้งแต่นั้นมานะได้ยินเพลงนี้ทีไรคือแม่งส่ายหัวตลอด โอเคเราไปฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนเพลงต่อไปนะไม่เกี่ยวนะคะ มันเป็นเพลงใครเคยเห็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ที่มีผู้ชายผิวสีดำสี่คนนะคะ แบกโลงศพนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูวิดีโอคลิปนะ เพลงนี้มันชื่อว่า Coffin Dance นะเพลงนี้มันดังช่วงตอนโควิดระบาดนะคะ เพราะว่ามันเป็น เพลงเหมือนแบบคอยเตือนใจคนนะคะ ถ้าเราไม่ระวังโควิดนะคะ เราก็จะไปอยู่ในโลงศพนี้ได้นะคะ วัฒนธรรมเนี่ยมันมาจากประเทศกาน่านะคะ เดี๋ยวเราคนกาน่าเขาเชื่อว่า เดี๋ยวให้เขาไปบอกเองเลยว่ามันคืออะไรนะเขาเชื่อว่าอะไรนะ
เหตุที่ทำงี้นั่นก็เพราะเขาเชื่อว่าการที่เราจะส่งคนที่เรารักนั้นลงสู่หลุมศพ เราจะต้องทำให้งานนั้นมีแต่ความสุข ครอบครัวและรวมไปถึงคนที่อยู่ในโรงนั้นก็จะ happy มีความสุข ไร้กังวล
นั่นแหละค่ะ มันเป็นที่มาของการเต้น Coffin Dance นะคะ หรือว่าโลงศพเต้นได้ มันที่จริงสาระเราก็มีนะเนี่ย ขอเพลงของ DJ Snake นะครับ อบเชยจะเปิดเพลงนี้ทิ้งไว้จนถึงเช้านะคะ ไปดูกันว่าเพลงนี้นะจะทำให้อบเชยหลับได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย ตอนนี้นะคะเป็นเวลา5 ทุ่มนะคะอบเชยก็เริ่มเปิดเพลงแล้วเฮ้ย แม่งโคตรน่ากลัว อยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวด้วยเดี๋ยว เราไปนอนกันเลยนะคะ เพื่อให้บรรยากาศมันได้นะคะอบเชยจะปิดไฟนะคะ เฮ้ยมันมืดเลยอะมันมองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวเชยจะเปิดไฟไว้แค่ดวงนี้ดวงเดียวนะคะ เดี๋ยว ดวงอื่นเราจะปิดทิ้งให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวฟางโน้นเชยก็ปิดแล้วนะคะ เราไปนอนกันเลยนะคะ นอนพื้น เฮ้ สวัสดีตอนเช้าทุกคนค่ะ ตื่นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง 7:55นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ คือฝันร้ายอ่ะ ฝันเห็นผีอ่ะ แล้วเมื่อคืนฟังเสียงเพลงโคตรหลอนเลย คือไม่มีคนเล่าเรื่องผีให้ฟัง แต่นี่จินตนาการเอาเองนะคะ รีวิวการนอนพื้นเมื่อคืนนะ สรุปว่านอนได้นอนโอเคนะคะ แต่ว่านอนหลับไม่สนิท เพราะว่าหลังเราเนี่ยมันยังไม่ชินกับพื้นเท่าไหร่นะ อาจจะต้องใช้ความชินประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะ แล้วเวลาเรานอนตะแคงนะคะ คือมันจะเจ็บมากนะ คือนอนบนพื้นเราไม่สามารถนอนตะแคงได้เลย เพราะมันเจ็บช่วงนี้หมดไปเลยนะคะ ก็ท่าที่นอนได้ก็จะเป็นท่าหงายแบบนี้นะ สรุปคือวันนี้ได้เรียนรู้ว่า เราอ่ะควรจะเตรียมพร้อมกับอะไรก็ได้ชีวิตแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชีวิตแบบลำบากชีวิตแบบตอนที่เรามีชีวิตแบบปานๆกลางๆนะคะ คือเราต้องเตรียมพร้อมตลอดนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ เวลาที่มีนะคะ ก็อย่าลืมในวันที่เรานะคะ มีช่วงเวลาลำบากด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันทำให้เราอ่ะ มันดึงเราอ่ะมาในจุดที่แม่งโคตรรู้สึกดี เราจะรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่เราอยู่ตรงเนี้ย เราจะรู้สึกขอบคุณมันมากนะคะ แล้ววันนี้นะคะ สาระมีบ้างนะคะ มีบ้างมาขาดๆนะคะ แต่ว่าก็ยังมีนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ